ค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันในช่วงเบรกที่สองนะคะของรายการคลีนิคไทยจีนวันนี้เราพูดถึงเรื่องของการต้มยาและก็วิธีการต้มยาเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ยาที่มาจากการต้มที่ได้ประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพสูงสุดนะคะใครที่มีคำถามอยากจะขอคำแนะนำและขอคำปรึกษากับคุณหมอปิงนะคะโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หกแปดเก้า สามหกเจ็ดสาม นะคะ ศูนย์สอง หกแปดเก้า สามหกเจ็ดสาม นะคะค่ะอาจารย์คะเรากลับมาคุยกันต่อเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเอ่อทางจีนเนี่ยเขามีการวิจัยแล้ว
ครับ
นะคะว่าการต้มยาที่ดีเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
อาจารย์บอกว่าเขาเอายาเนี่ยไปแช่น้ำก่อนและเอาไปต้มครั้งแรกนะคะ
ครับ ครับ
แล้วพอรินยาออกมาปรากฏว่าได้ตัวยาแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับสี่สิบเจ็ด
พอเอาไปต้มอ่ะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอเอากลับไปต้มอีกรอบนึงเนี่ยได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์
ได้มาแปดสิบกว่า
ได้แปดสิบกว่า
ครับ แปดสิบหก
แปดสิบหก
รวมสองครั้งนะ
อ๋อค่ะ
รวมสองครั้งได้แปดสิบหก
และเราควรจะต้องเอากลับไปต้มรอบที่สามด้วยไหมอาจารย์ถ้าอย่างนั้นหรือว่า
คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะไปต้มอีกทีคงจะได้อะไรไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วล่ะ
ค่ะ อืม
นะครับ
ถามอาจารย์ค่ะว่าคำว่าแช่น้ำก่อนเนี่ยมันมันมันต้องแช่กันกี่นาทีคะ
คือแช่ปกติเราจะแช่ไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที
สิบห้าถึงสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่า ยาตัวไหนที่มีตำรับไหนที่มีพวกรากไม้เยอะๆ
ค่ะ
เราจะให้แช่ สามสิบ นาที
ค่ะ
นะ แต่ตัวไหนที่ว่ามีรากไม้น้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะแค่
ค่ะ
สิบห้า นาทีก็พอ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าในการวิจัยแบบนี้นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าเวลาเราต้มยาเนี่ยมันควรจะต้องเป็นแบบนี้ก็คือจะต้องแช่ยาก่อนครึ่งชั่วโมง
ใช่ ใช่
แล้วก็ต้มเดือดไปก่อนนะคะพอเดือดเสร็จเรียบร้อยเอาลง
ใช่ ก็รีไฟ
อ่าหรี่ไฟแล้วก็รินน้ำรินน้ำออกแล้วก็ต้มอีกครึ่งชั่วโมง
นะต้มอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่
ยังไงคะ
ต้มแช่ไว้ครึ่งชั่วโมง
รอบแรกรอบอ่าโอเค
นะฮะ
อ่ะฮะ
แล้วก็ตั้งเตา
อ่าใช่
นะฮะเปิดไฟแรง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอเปิดไฟแรงจนน้ำเดือด
อือฮึ
นะฮะ น้ำเดือดเสร็จก็ดีไฟ
ค่ะ
ดีไฟต้มเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ว่าเดือดปุ๊บปิดแล้วก็เอาลงเลยไม่ใช่ก็ยังล็อตแรกเนี่ยก็ยังต้มเคี่ยวอยู่อีกครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้มเคี่ยวทุกครั้งต้องต้มเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
ทุกครั้งต้องต้มเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมง
พอครึ่งชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกลง
ครับ
ยกลงจากเตาแล้วก็รินน้ำออก
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปใหม่คราวนี้ก็ต้มเคี่ยวอีกครึ่งชั่วโมง
ครับ ใช่ครับ
ต้มเดือดแล้วก็เคี่ยวไปอีกครึ่งชั่วโมงว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเสร็จแล้วก็เอาน้ำสองอันนี้มารวมกัน
ใช่
แล้วต้องเอาไปต้มอีกไหมฮะ
คือสองครั้งก็น่าจะพอแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
คือตรงตรงนี้เนี่ย สมัยก่อนนี่คนจีนทุกวันนี้นะในประเทศไทยก็ยังยังติดตรงนี้อยู่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อ เวลาต้มยาเนี่ย
อือฮึ
เขาจะต้มก่อน รอบแรก
ค่ะ
นะฮะจะแช่หรือไม่แช่ก็แล้วแต่
อือฮึ
นะฮะพอต้มรอบแรกต้มเสร็จ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รินน้ำออกมานะฮะต้มครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะฮะรินน้ำออกมา
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
บางที ไม่มีเวลาไม่ไม่ต้องจับเวลาก็คือเอาเอาปริมาณเข้าว่านะฮะสมมติว่าหมอสั่งไว้บอกให้ใส่ใส่น้ำสามถ้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะเหลือ
ต้มเคี่ยวเหลือหนึ่ง
ต้มเคี่ยวเหลือหนึ่งนะฮะสามเหลือหนึ่งนะฮะ
สามเหลือหนึ่ง อืม
เสร็จแล้วก็ กินเลย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอายา
กากยาที่เหลือ
กากยานี้เหลือเก็บไว้
อ่า
ไว้ต้มเวลาตอนเย็น
เอออีกมื้อหนึ่ง <laughs>
นะฮะอีกมื้อหนึ่งนะฮะ ต้มอีกมื้อหนึ่ง
อ่า
เสร็จแล้วก็ อ่า กิน แบ่งกินเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือเท่ากับว่าตอนเช้าต้มรอบหนึ่งตอนเย็นต้มอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
นะฮะนี่คือสมัยโบราณโบราณเขาจะสั่งอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่สมัยนี้เอ่อตอนนี้เขาเปลี่ยน
อืม
เขาไม่ใช้วิธีนี้แล้ว
ค่ะ
นะฮะคือเดี๋ยวนี้เขาจะใช้ ต้มทีเดียวสองน้ำ
อืม
นะฮะ
เอาให้เสร็จเลย
เสร็จเลย นะครับเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่อยแบ่งครึ่ง
ค่อยมาแบ่งยาเอา
ครับนะฮะก็คือต้มรอบแรก
อืม ค่ะ
ออกมาครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะต้มรอบที่สองออกมาครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มารวมกัน
ค่ะ
นะฮะรวมกันก่อนเดี๋ยวค่อยแบ่ง
ค่ะ แล้วคุณจะกินกี่มื้อก็แบ่งแบ่งเป็นแก้วๆไป
ใช่
อืม
ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนั่นคือ
อาจารย์พูดถึงเรื่องของคำว่าต้มยาเนี่ย อ้อยจะเกิดคำถาม แล้วก็หลายๆท่านมักจะถามบ่อย ไอ้คำว่าต้มยาต้องเอาเติมน้ำ เอ่อ ท่วมยาอย่างเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็น เป็น เป็นของศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ย เราจะบอกว่าเวลาใส่น้ำเนี่ยให้ใส่น้ำท่วมตัวยา
ครับอันนี้แน่นอน
ของแพทย์จีนนี่ต้องขนาดนั้นด้วยไหมคะ
ต้องต้องท่วมตัวยา
ต้องท่วมขนาดไหนคะ
ต้องท่วมคือปกติท่วมขนาดไหนก็คือเหมือนกับหุงข้าวนั่นแหละ
แต่ยาบางตัวมันลอยน้ำอ่ะอาจารย์
ใช้มือกดได้
อ๋อ
นะฮะ
เข้าใจละเข้าใจละ
ทีนี้จริงๆแล้วถ้าเราแช่เย็นแช่น้ำเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเราก็จะรู้แล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเรา ล้างเสร็จปั๊บเราใส่ต้มเลย
ค่ะ
นะฮะมันก็มันก็จะลอย
ค่ะ ถูกต้องค่ะค่ะ
นะฮะแต่ถ้าหากว่าคุณกลัวว่ามันลอยนะฮะคุณก็เอาพวกที่ลอยมันอยู่ข้างล่างซะ
อ่า อ่าฮะ
นะครับ
ไอ้หนักๆไว้ข้างบน
อันหนักๆไว้ข้างบนนะแล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะพอแช่ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็จะไม่ลอยแล้ว
ก็เอาน้ำ น้ำที่แช่นั้นต้มนะ
เอาน้ำที่แช่ต้องต้อง
ไม่ใช่แช่แล้วเอาน้ำทิ้งนะ <laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกไหมคะอาจารย์
อ่าใช่
อ่า ก็คือเอาน้ำคือพูดง่ายๆว่าคุณใส่ยาลงไปในหม้อใส่น้ำท่วมตัวยา
ใช่ก็คือ ครับ ครับ
แทนที่คุณจะยกตั้งเลยตั้งไฟเลย
ครับ
คุณก็เอามาแช่อยู่กับที่เนี่ย สักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อน เสร็จแล้วก็เอาทั้งยาทั้งน้ำตรงนั้นแหละ
ครับ
ตั้งไฟอีกทีนึง
ใช่
ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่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 
ยาจีนต้องล้างก่อนไหมคะ ก่อนต้มไหมคะ
ควรจะล้างก่อน
ควรจะล้างก่อนแล้วล้างลักษณะการล้างต้องล้างแบบไหน
ควรจะล้างก่อน ล้างผ่านน้ำเฉยๆน้ำผ่านเฉยๆแล้วเศษหินเศษปูนเศษ
ล้างน้ำผ่านเอาน้ำผ่านเฉยๆ ค่ะ
ไปออกไปนะฮะ
อืม ค่ะอาจารย์
คือยาจีนถึงยังไงก็แล้วแต่มันเป็นสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมันเก็บมาจาก ไล่
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ ยาบางตัว นะฮะ
ค่ะ
ราคาสูงหน่อย
อือฮึ
นะฮะเขาก็จะทำสวยหน่อย
ค่ะ
นะฮะยาบางตัวมันราคาถูก
ค่ะ
นะฮะเขาก็ มาทั้งดินก็มี
อา
นะครับเพราะฉะนั้นควรจะล้างก่อนนี่ข้อแรกข้อที่สองนะฮะมีหลายคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นที่ก้นหม้อ
ค่ะ
นะฮะที่ข้นๆตะกอนตรงนั้นเข้าใจว่าเป็นยานะฮะจริงๆแล้วไม่ใช่
มีตะกอน อืม อืม อือฮึ
นะครับยาทุกตัวจะไปละลายในน้ำยาทุกืตัวจะละลายอยู่ในน้ำ
อ ม ค่ะ
ยาตัวไหนที่ไม่ละลายน้ำ
ๆ ที่มันเป็นกาก เป็นผง เป็นอะไรอืม
ครับ นะฮะยาตัวไหนที่ไม่ละลายน้ำ
อือฮึ
แพทย์จีนต้องเอาไปสตุก่อน
อ๋อ
เอาไปทำก่อน
อาๆ
นะฮะอย่างเช่นอะไร
ๆ ๆ
เช่นชงเกียง
ค่ะ
นะฮะชงเกียงถ้าเราเข้าไปในร้านขายยาก็จะมีกลิ่น กลิ่นแรงมากคล้ายๆกับ ตังกุยนะฮะจริงๆตัวตังกุยไม่แรงขนาดนั้น
ค่ะ
นะฮะตัวที่แรงคือชงเกียงนะฮะ
อืม ค่ะ
ชงเกียงเวลา เข้ามาที่ร้านเราเนี่ย
อืม
เขาไม่ใช่มาเดี่ยวๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข้ามา โดยที่ว่ามาสดๆเนี่ย
ค่ะ
ต้มไม่ได้ผล
อืม
ต้มไม่ได้
ค่ะ ๆๆ
กินไม่ได้ผล
ค่ะ
นะเพราะอะไรเพราะว่าตัวสารอาหารมันไม่ไม่ละลายในน้ำ
ค่ะอาจารย์
นะฮะเพราะฉะนั้นชงเกียงต้องทำไง
อืม อือฮึ
เขาต้องเอาไปต้มเคี่ยวก่อนเคี่ยวกับเหล้าก่อน
อืม อือฮึ ๆ
นะพอเคี่ยวกับเหล้าแล้วนะฮะคือสารอาหารตัวสารยาตัวเนี้ยมันละลายในน้ำได้ละลายเหล้าได้
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องทำให้มันละลายในเหล้าก่อนเสร็จแล้วถึงมาต้มเพราะฉะนั้นมันจะละลายในน้ำ
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นยาทุกตัวเราสบายใจได้เลยอย่างหนึ่งก็คือเขาทำมาเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ทุกตัวจะละลายในน้ำเพราะฉะนั้นยาจะอยู่ในน้ำ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่นอนก้นนั้น ไม่ใช่เป็นยาเป็นตะกอน
ตะกอนทั้งหลาย อืม
นะฮะอาจจะเป็นเศษดิน
อืม
หรืออาจจะเป็นเศษอย่างอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นห้ามกิน
ค่ะค่ะ อืม บางคนเสียดายอะ เอาเสียขอดเลย <chuckles> ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์อืม
อืมไม่ได้ อันนั้นห้ามกิน นะฮะอันนั้นห้ามกิน
ค่ะ
นะครับเรากินเฉพาะ
ค่ะ
น้ำที่ใสๆอยู่ข้างบน
เวลาล้างน้ำ เวลาได้สมุนไพรจากที่ไหนมาก็ตามวัตถุดิบนะคะ อาจารย์บอกว่าก่อนต้มเนี่ยเอาไปล้างน้ำก่อน แต่รูปแบบการล้างก็คือล้างน้ำผ่านก็พอ
ครับ
น้ำเดียวก็น่าจะพอแล้วถูกไหมคะอาจารย์
พอแล้วครับ
แล้วเวลาเราเอาตัวยาใส่ลงไปในหม้อ ใส่น้ำท่วมตัวยา
ครับ
ปัญหาก็จะตามมาอีก ก็จริงๆมันไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่ แต่ว่าเรามักจะเกิดคำถามตามมาด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
เอ่อ น้ำท่วมตัวยา แล้วมันต้องเป็นน้ำอะไร น้ำกรอง น้ำประปา น้ำอะไรไหม หรือว่าต้องจำกัดน้ำด้วยเวลาต้ม
คือจริงๆเนี่ยนะ
ค่ะ
โบราณมีการจำกัดน้ำ
เลือกประเภทของน้ำถ้าเป็นโบราณอืม
เลือกประเภทของน้ำนะฮะ อย่าง ซาหันรุ่นในน้ำมีตำรับหนึ่ง
ค่ะ
เป็นการคำรับขับแบบอุจจาระนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าจะต้องใช้น้ำอะไรนะฮะ
อืม
เอาน้ำ คลอง
น้ำคลองน้ำในคลอง
ต้องเป็นน้ำคลองที่น้ำไหล
อ๋อ
นะฮะมาถึง
ค่ะ
ตั้งไว้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตักน้ำ
ค่ะ
ตักน้ำแล้วก็ตั้งสูงสูงชงลงไป
เออ
นะฮะ
เออ
ชงจนขนาดไหน
ค่ะ
ทำจนถึงว่ามันมีฟองขึ้นมาโดยที่ไม่แตก ถึงจะใช้ได้
โอ้
นะครับ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
การที่จะยกน้ำขึ้นมาตั้งสูงสุดไอ้มันชงลงไปเนี่ยต้องยิ่งตั้งยิ่งสูงยิ่งดี
ค่ะ
นะครับอันนั้นคือคือโบราณนะฮะ
ค่ะ
มีบางตำรับเขาใช้ บำรุง ม้ามนะฮะ
ค่ะ
จำกัดเฉพาะน้ำที่อยู่ในบ่อน้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในบ่อน้ำ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บ่อน้ำที่ เอ่อยิ่งเก่าเก่ายิ่งดี
อืม
นะฮะไม่ให้น้ำไหล
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะอันนั้นคือคือคือวิธีของเขา
อันนั้นคือวิธีโบราณ
นะ โบราณ
แล้วปัจจุบันนี้ยังต้องอย่างนั้นไหมอาจารย์
ปัจจุบันนี้เราคงไม่ไปไม่ถึงตรงนั้นนะขอให้น้ำสะอาด
อืมใช่
นะฮะน้ำสะอาด
ประปานี่ถือว่าใช้ได้ไหมคะ
เอ่อประปาควรจะกรอง
อ๋อ กรองสักหน่อยหนึ่ง
ควรจะกรองสักหน่อยหนึ่งคือประปามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในนั้นมีคลอรีน
อ่า ใช่ใช่
นะฮะ ซึ่งเป็นสารเคมีนะฮะอาจจะทำปฏิกิริยากับ
ค่ะ กับตัวยา
ตัว ยาได้
เพราะฉะนั้นก็ไปผ่านน้ำกรอง เอ้ยไปถามผ่านเครื่องกรอง
ใช่ ผ่านเครื่องกรอง
หรือจะเป็นน้ำกรองก็ได้ไม่ว่ากัน
ใช่ครับเขาก็พอ
พอไปน้ำกรองก็จะมีคำถามว่าน้ำกลั่น น้ำกรองต้องระดับไหน เอาเป็นว่ากรองเป็นใช้ได้ เอาว่างั้นเถอะถูกไหมคะอาจารย์อืมค่ะ
กรองใช้ได้ ขาผม นะฮะกรองก็ใช้ได้นะ
ค่ะค่ะ
หรือเอ่อที่ว่าไม่มีน้ำกรองทำไง
ค่ะ
นะฮะต้มน้ำเดือดก็ได้ ไม่เห็นจะ
อ๋อ เอาน้ำประปาเนี่ยแหละมาต้มให้มันเดือดก่อน
อ๋อให้มันระเหยพวกเอ่อ
ระเหย เอ่อ ระเหยพวก เอ่อ คลอรีนออกไปก่อน
คลอรีนออกไปก่อนก็ได้
นะคะอืม
นะฮะแต่ว่า ถามว่าใช้ น้ำมูลขาว
ค่ะ
นะฮะก็ได้ไม่ว่ากันนะฮะ
ค่ะ มีบางท่านที่ติดตามรับชมรายการอยู่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดอาจารย์
ครับ
ต่างจังหวัดเนี่ยในบางพื้นที่เขายังมีการเก็บน้ำฝนได้อยู่นะ ในบางพื้นที่นะคะใช้น้ำฝนได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับอ่าคือเก็บน้ำฝนนะ
น้ำฝนน้ำบ่อก็ใช้ได้
อ่าปกติแล้วน้ำบ่อเนี่ยนะ
บ่อได้ไหม ค่ะ
คืออย่างที่ว่าน้ำบ่อนี่เราจะใช้สำหรับบำรุงม้ามเราถึงจะบำรุงม้ามกระเพาะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะฮะเราถึงจะใช้น้ำบ่อ
ค่ะ
อ่าก็ใช้ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็ใช้ได้นะน้ำฝนนี่
ค่ะ
คิดว่าต่างจังหวัดเขาก็คงรู้ว่าเนาะคือฝนหาแรกเขามาให้ไม่เอา
ค่ะ ใช่ใช่
นะฮะอันนั้นก็ใช้ได้ครับ
ให้มันตกสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยเก็บ
ใช่ใช่
อืม
ได้ครับ
พอได้อยู่
พอได้อยู่ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยน้ำประปาได้ไหมก็ได้ แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเป็นน้ำที่ผ่านเครื่องกรองมาสักหน่อยนึง จะเป็นการกรองระดับใดเนี่ยใช้ได้หมดเลย
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ หรือจะเป็น เอ่อ น้ำ น้ำ เอ่อ ประปาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเอาไปต้มให้เดือดก่อนนะคะ ต้มให้เดือดก่อนเสร็จแล้วก็ เอ่ ค่อยเอามาต้มยาอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน
ก็ใช้ได้นะ
อืม
คือน้ำตัวนี้ไม่เอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับน้ำ
ค่ะ ค่ะ
อาร์ โอ ก็ใช้ได้
ได้ไหมอาจารย์ได้หมดขอเป็นน้ำสะอาดว่างั้นเถอะ
ได้ น้ำสะอาดก็ใช้ได้
ถูกไหมฮะอาจารย์อืมนะคะ
ใช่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 
พูดถึงเรื่องของสมุนไพรจีนถ้าเกิดว่าใครเคยไปจัดยาจีนอาจารย์ก็จะเห็นว่าตัวยาในยาตัวยาที่อาจารย์จัดมาในแต่ละเทียบเนี่ยนะคะมันก็จะมีตั้งแต่เป็นรากก็มี
ครับ
นะคะเป็นผงผงก็มีแต่ว่าถ้าเป็นตัวยาไหนที่มันเล็กๆเนี่ยเรามักจะเห็นหมอเนี่ยท่านจะหาถุงเล็กๆใส่ให้ใส่รวมๆกันให้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแก่นเป็นไม้เป็นอะไรสารพัดอย่างกำลังจะถามอาจารย์อย่างนี้ว่าด้วยความที่ว่าตัวยาจีนที่มันอยู่ในเทียบเนี่ยมันหลากหลาย
ครับ
มันมีทั้งชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นหนาเวลาเอาไปต้มเนี่ยเราต้องเอาไปหักไปทำให้มันเล็กก่อนไหมหรือเอาอย่างนั้นอะต้มมันไปเลย
คืออย่างนี้
ค่ะ
การต้มยาปกติแล้วจะมีต้มอยู่สามระดับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มที่เป็นแร่แร่ธาตุทั้งหลาย
ค่ะ
นะฮะอย่างเปลือกหอย
อือฮึ
อย่าง พวกแร่ธาตุกลุ่มพวกนี้นะ
ค่ะ
นะฮะพวกเปลือกหอยก็ดีพวกแร่ธาตุก็ดี
ค่ะ
นะครับพวก กระดงเต่านะกระดงตะภาพน้ำนะพวกกระดง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะกระดูกทั้งหลายนะฮะ
อืม
กลุ่มพวกนี้เนี่ย ยาจะออกยาก
อ่าใช่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นปกติแล้วเราจะให้ต้มก่อน
เอามาต้มก่อนอืม
ใช่นะฮะ ถ้าหมอสั่งให้ต้มก่อนก็คือต้มก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าคนเอายาตรงเนี้ยเรามาต้มเคี่ยวเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะต้มเคี่ยวไว้เลย
ค่ะ
นะฮะต้มไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะครับส่วนยาที่เหลือนี่เราแช่น้ำไว้
ค่ะค่ะ
นะฮะพอต้มสักครึ่งชั่วโมงแล้วคุณก็เอา ยามาใส่รวมกันแล้วค่อยต้มต่อ
ค่ะ
นะฮะนี่คือคือต้มก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
นะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มดอกไม้
ค่ะ
ใบใบหญ้านะฮะอย่างเช่น
มันจะบางๆเล็กๆอืม
อ่าใช่พวกเอ่อแก้ควย
อ่า
นะฮะดอกแก้ควยนะฮะดอกสายน้ำผึ้ง
ค่ะ อือฮึ
นะครับ ใบบัว
ค่ะ
นะกลุ่มพวกนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเราใช้น้ำมันน้ำมันกินนะโหเอ่อน้ำมัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หอมระเหย
อ่าฮะ
นะฮะในการรักษา
ค่ะ
นะครับถ้าหากว่าเราต้มนานๆน้ำมันก็จะระเหยไปหมด
อืมมันก็ระเหยหมด ถูกต้อง
ฮะเพราะกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ใส่ทีหลัง
ค่ะ
นะถ้าหมอบอกสั่งไว้บอกให้ใส่ทีหลัง
ค่ะ
นะนั่นย่อมหมายถึงว่าจะต้อง ต้มตัวยาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ ใกล้จะเสร็จแล้วประมาณสักสองนาทีห้านาทีนะฮะ
อือฮึ
ครั้งแรกรอบแรกนะฮะก็
อือฮึ
แหวกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เทแล้วก็อบไว้ข้างใน
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วต้มอีกสักสองถึงห้านาที
อือฮึค่ะ
ก็จะเอาออกมาได้
อันนี้ในกรณีที่คุณหมอท่านสั่ง
นะฮะ สั่ง
ว่ายาตัวนี้เอาใส่ทีหลังนะ
ใช่นะแต่ถ้าหากว่า
อืม
ตัว ตัว หมอไม่ได้สั่งเราก็ไม่ไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากรอบแรกเราเราแหวกแล้วรอบที่สองเราไม่ต้องเอาออกมานะ
ค่ะ อ๋อก็
ต้มพร้อมกันเลยได้เลย
ต้มพร้อมกันเลย
ครับ
อืม นะคะ แต่ยังมีอีกประเภทหนึ่งอาจารย์ อาจารย์พูดถึงเรื่องของพวกกระดูกสัตว์ทั้งหลายนะคะ อวัยวะของสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งแน่นอนว่า เอ่อ ตัวยากว่าจะออกมาเนี่ยมันต้องใช้เวลานาน หมอก็จะแนะนำว่าต้องเอาไปต้มก่อน ก่อนที่จะต้มยาตัวอื่นนะ เอาตัวเนี้ยไปต้มก่อนพอตัวนี้ต้มสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยใส่ยาตัวอื่นไป
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของดอกไม้ อาจารย์บอกว่า หรือว่ายาตัวไหนก็ตามที่คุณหมอต้องใช้ เอ่อ น้ำมันหอมระเหยของเขา หมอก็จะบอกเลยบอกว่า เออ อันเนี้ย สามตัวนี้หรือสองตัวนี้หรือตัวเนี้ยให้ต้มทีหลัง
ครับ
หรือใส่ทีหลัง
ครับ
นะคะ ก็คือว่าก่อนที่คุณจะ ก่อนที่คุณจะต้มเสร็จก็สักประมาณ สอง นาทีหรือ ห้า นาทีค่อยใส่ยาตัวนี้ออกไป แต่มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งอาจารย์พวกแก่นไม้ทั้งหลายจะทำยังไง ต้องหักก่อนไหม หรือต้องยังไงไหม เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อ แล้วใครมีคำถามนะคะ ก็ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม เดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ค่ะ